เพื่อนๆนี่คือวิธีการ กินกาแฟแก้วละ25 บาทหรืออาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับของผม ทุกวัน ไม่ต้องรอโปรนะครับทำได้เองที่บ้าน ด้วยอะไรนี่ อุปกรณ์2ชิ้นนะครับก็คือ นี่นะครับด้วยเครื่องชงตัวนี้นะครับและ เครื่องบดตัวนี้เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าผมใช้ตัวของ กาแฟย่อไหนแต่วิธีง่ายๆนะเพื่อนๆนี่ วิธีการใช้ นี่ ง่ายๆนิดเดียวเราก็ใส่นะครับเม็ดกาแฟลงไปในนี้ นะ ใส่เสร็จไม่ต้องคิดอะไรมากครับเพื่อนๆเปิด นี่นะครับวิธีการใช้เขากดตรงนี้ นี่มันจะขึ้นมามันจะมีตัวเลขอยู่เพื่อนๆเนี่ยมันมีตัวเลขอยู่ เนี่ยนะครับว่าเราจะเอากี่ช็อตนะครับเนี่ยผมจะเอามาเบียดของผมคือ2ช็อตนะครับแล้วก็กดไปเลย นี่ ใช้เวลาไม่กี่นาทีวินาที นี่ เพื่อนๆนี่นะครับ ตัวของ กาแฟที่เราได้นี่กาแฟที่เราได้ ก็เอาผงกาแฟมาใส่นี้นะครับแล้วก็ดัมมันให้เป็นอย่างนี้ นะครับ จากนั้น นี่เลยครับ นี่หักเข้าไปอย่างนี้นะครับเพื่อนๆปึ๊บปึ๊บหักเข้าไปกด แล้วรอเวลา นะครับให้ไฟตัวนี้ มันหยุดกระพริบ ประมาณ10วิ เห็นไหมมันกระพริบอยู่เห็นไหมเพื่อนๆมันกระพริบอยู่มันกระพริบอยู่ ถ้ามันนั่นเพื่อนๆก็ ดูเรื่องของน้ำจากข้างหลังเนี่ยนะครับ น้ำจะใส่ที่ นี่คือที่ใส่น้ำของเขาเพื่อนๆก็เอาน้ำใส่นะครับถ้าน้ำไม่พอนะครับ นี่เขากระพริบกระพริบอยู่ยังไม่จบยังไม่จบ เดี๋ยวมันจะดังตึ๊กครับเพื่อนๆมันจะดังตึ๊กเดี๋ยวผมเทน้ำให้ดูนะ แล้วก็ปิด เห็นไหมเพื่อนๆมันหยุดแล้ว เขาหยุดแล้วอันนี้คือพร้อมให้เราชงกับ แก้วกาแฟของเพื่อนๆเลยแบบนี้ก็ได้ที่ชอบนะครับแต่ให้เตี้ยนะครับอย่าสูงเกินนะครับมันจะไปชนกับไอ้โน้ตแล้วก็กดนี่ ดูฟองครีมเห็นไหม นี่ครับฟองครีมที่ออกมา เดี๋ยวดูผลของเขานะครับ นี่ครับดัชเชส รุ่นนี้นะครับ 3,000 กว่าบาทนะครับ เวลามีโปรก็น่าจะถูกลง เฝ้าด้วยนะเพื่อนๆเฝ้าด้วยนะ ไม่เฝ้าคนล้นนะครับ นี่นะครับฟองครีมออกมา ได้แล้วได้แล้วจะล้นแล้วครับจะล้นแล้วก็กดนี้อีกทีหนึ่ง ปึ๊บ นะครับเพื่อนๆก็กดปิดเครื่องไปได้ แล้วก็ตะแคงเขาออกมา เพื่อนๆเห็นฟองครีมไหม นะครับ เรียบร้อยครับ กาแฟสดแก้วไม่ถึง 25 บาท ชงกินเองได้ทุกวันทุกเวลานะครับ สนใจสินค้าทั้งสองชนิดทั้งสองทั้งเครื่องบดแล้วก็เครื่องชงก็สินค้าอยู่ในตะกร้านะครับ ผม pek นคร